สุดยอดเลยหินก้อนนี้ครับ <laughs> คือเขาตั้งอยู่นิดเดียวไงนี่ โอ้โห ครับผมมีพระประธานขึ้นไปอีก ตรงนี้ก็มีพระประธานนะครับผมโอ้โหขนลุกเลยครับ ขนลุกอีกจุดนะครับผมที่มีพระพุทธรูปนะครับผม ครับตรงนี้เป็นหน้าถ้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวพี่ทิดจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมที่นี่จึงเหมือน เมืองบางบทขอนโอ้โหสวยมากครับเนี่ย กำลังลามขึ้นนะ กำลังลามขึ้นโขดหินอย่างสวยเลยครับนี่ โอ้โหเนี่ย สวยครับสวย เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับผมนี่ <laughs> สวยมากตามโขดหินนะครับผมก็จะมี พืชพันธุ์ เป็นเฟิร์นเป็นอะไรขึ้นเยอะเลยนะครับช่วงนี้นะ เอ๊ะมองลอดมองลอดกุฏิหลังนี้ไปก็คือ เห็นโขดหิน เหมือนจะมีทางเดินนะครับหรือเป็นหน้าผาไม่รู้นะ อืมแต่สวยครับเป็นร่องหินแตกสวยครับผมแถวๆนี้นะ ผมเป็นห้องเก็บข้าวของครูบาอาจารย์นะครับผมนี่ อ่ามีเก้าอี้นะเก้าอี้เยอะอยู่นะประมาณยี่สิบตัวนะครับผม มีถังเก็บถ้วยเก็บชามนะ อ่าข้าวของเครื่องใช้อาสนะเสื่อนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็น อ่าพื้นที่ พื้นที่ที่ท่านปฏิบัติธรรม กับญาติโยมนะตรงนี้นะเป็นพื้นที่เรียบๆนะครับผมนะ เป็นพื้นเรียบๆตรงช่องหินนี้ก็มองเห็นวิวไกลนะครับผมมองเห็นภูเขาหลายลูกเลย ตรงนี้เย็นนะจุดที่พิทิศยืนอยู่เนี่ยครับผมเนี่ย คือเป็นเนี่ย <laughs> หิน ยู เอฟ โอ โอ้โหมองมุมนี้เห็นชัดเลยนะเนี่ย ฐานเขาตั้งนิดเดียวครับผมเนี่ย และหินเขาก็ไม่ได้ค้ำกับ อะไรเลยนะเนี่ย นี่ครับผมตั้งอยู่บนฐานหินอีกชั้นหนึ่งตรงนี้เป็นพื้นเรียบๆดูต้นไม้ตัวนี้ต้นว่าครับผม <laughs> เป็นโพรงทะลุนะ เออก็เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับเนี่ยเป็นโพรงทะลุอ่าทะลุสองด้าน ทะลุสวยด้วยนี่ครับผม นะเป็นต้นว่านะครับผม โอ้โห ทะลุได้สวยจริงๆเนี่ยครับผมนะข้างบนเป็นเงื้อมหินนะครับผม ตรงนี้ร่มเงานะครับผมทั้งวันนะตรงนี้เป็นเงื้อมหินนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวจะพาเดินไปทางนี้ครับ ตรงนี้มีพระพุทธรูปยืนอยู่นะครับผม นะ อ๋อ ข้างหน้านะครับผมเป็นทางเข้า ถ้ำพระผาป่องฟ้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดไฟแล้ว ต้องเปิดไฟฉายช่วยนะครับช่วงนี้เพราะว่าฟ้ามืดครึ้มนะครับผมดูรากไม้ครับผม นะคือรากแก้วเขาไม่สามารถที่หยั่งลงดินได้นะครับผมเขาก็เลยเลื้อยไปอย่างนี้นะครับผม ถ้ามากลางคืนถ้าคนไม่คุ้นไม่ชินป่าเงี้ย อาจจะนึกว่างูนะครับผม นะ อาจจะนึกว่างูเหลือมตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะ นะครับถ้าเดินป่าก็อย่าตกใจนะครับดูให้ดีๆก่อน โอ้โขดหินสวยครับ เป็นทางเดินเล็กๆนะครับผม ตรงนี้มีเถาวัลย์นะครับผม เถาวัลย์เกิดพันกันโอ้โห ยังสวยเลยนะครับเนี่ย นี่ครับผมสวยเลย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทิดดูต้นไม้ต้นนี้ก่อนเฮ้ย นี่มันไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ใช่ต้นปลาไหลเผือกยักษ์ไหมเนี่ย ใช่ครับผมคือเขาโตมาก นะอายุ ไม่รู้กี่ปีแล้วน่าจะเป็นต้นปลาไหลเผือกใหญ่ครับผม โอ้โห พี่ทิดเพิ่งเคยเห็นต้นปลาไหลเผือกใหญ่ขนาดนี้นะคิดว่าใช่นะ ดูจากใบจากยอดเนี่ยใช่เลยครับผมเนี่ย เนี่ยครับผมต้นเท่าขาเลยนะ เนี่ยต้นเท่าขาเลยใหญ่กว่าขาพี่ทิดอีก นะคือม้วนตัวม้วนไปม้วนมานะครับผม คือเขาไม่มีดินให้รากเขาหยั่งนะเขาก็เลยล้มตัวลงพอล้มตัวลง แล้วเขาก็ยังพอดำรงชีพได้เขาก็เลื้อยไปเรื่อยพอชนหินก็โค้งไปโค้งมานะครับผมกลายเป็นเหมือนเถาวัลย์นะครับผมนะ อ่าทางเดินครับผมท่านเอาปูนเอาอิฐมาก่อเป็นขั้นบันไดนะครับผม โอ้ครับผม นี่ครับผม มาถึงจุดแรกแล้วครับผม ทางขวามือมีพระประธานนะครับผม นี่ครับผมมีรอยทะลุบน บนเพดานนะครับผมบนช่องหินนิดหน่อยนะครับผมเป็นรอยทะลุนิดหน่อย เป็นรอยแตกรอยแยกของหินนะครับผม มีพระประธาน ได้กลิ่นขี้ค้างคาวนิดหน่อยครับผม โอ้เย็นครับผมอากาศเย็นมากเลย โอ้นี่ครับ เป็นพระประธานทองเหลืององค์ใหญ่นะครับผมองค์ใหญ่มาก โอ้โหครับผมท่านเอาขึ้นมาได้ยังไง อ่าหนทางนี่รกห่างไกลจากชุมชนมากๆนะครับผมทางขึ้นเขามาก็ไม่ธรรมดานะครับผม พื้นท่านเทปูนนะครับ พื้นท่านเทปูน ภายในสถานที่แห่งนี้นะครับผม ตอนนี้ก็มีพานมีซอกซอกถ้ำหรือว่าซอกหินแตกนะครับผม นี่ครับผมข้างบนยังมีพระอีกนะครับผมมีพระประธานขึ้นไปอีก นะครับเป็นร่องหินแตกนะครับผม ซ้ายขวา อืมเป็นพระทองเหลืองนะครับผมนะ สวยครับนี่ครับผมบนเพดานถ้ำนะครับผม แต่เย็นครับอยู่จุดนี้เย็นมากนะได้ ไอเย็นตรงนี้มีไฟโซลาร์เซลล์นะเขากระพริบอยู่วับวับวับอยู่นะครับผม ตรงนี้นะครับผมนะ สถานที่ตรงนี้นะครับภูถ้ำพระผาปล่องฟ้าตรงนี้นะครับผม ว่ากันว่าก็เป็นดินแดน เมืองบังบดอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับผมนะ วันนี้พี่ทิดอยู่คนเดียวด้วยนะที่นี่นะ ครูบาอาจารย์ไปข้างนอกเขาลูกเนี้ยพี่ทิดอยู่คนเดียววันนี้ นี่ครับผม ตามเถาวัลย์ก็จะมีเห็ดงอกขึ้นด้วยนะสวยจริงๆครับคือคุณจะได้เห็นธรรมชาติที่สวยจริงๆอ่ะธรรมชาติคือธรรมชาติจริงๆอ่ะนะท่านปรับปรุงแค่พื้นนะครับผมช่วงพื้นท่านปรับเทปูนแต่ก็หลายปีแล้วที่ไม่มีพระสงฆ์มาอยู่อาศัยตรงนี้นะครับผมนี่ครับผม ตามเถาวัลย์ที่เลื้อยมาก็จะมีเห็ดขึ้นนะครับผมสวยนู่นโอ้โหเห็ด เห็ดเยอะมากครับผม นู่นครับผม นะ ก็ยังมีทางเดิน ทอดยาวไปอีกนะครับผม อาอากาศครึ้มนะครับวันนี้นะครับผม ตรงนี้เหมือนประตูนะครับผม พี่ทิดจะพาออกไปดูข้างนอกนะครับหลังจากที่เดินสุดถ้ำ ผาปล่องฟ้าตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอกว่า เหมือนเมืองโบราณครับผมเหมือนเมืองโบราณนะที่นี่นะ พี่ทิดเคยมาครั้งแรกนะมางานศพ ญาติของพระรูปหนึ่งนะครับผม และท่านก็พามาพักที่นี่นะครับผมนะพี่ทิดก็เลยรู้จักที่นี่นะเมื่อสองปีที่แล้วนี่ครับผม เป็นหินเป็นช่องว่างระหว่างหินสองก้อนนะครับผมนี่ครับผม ข้างล่างกว้างนะข้างบน เพดานหรือว่าข้างบนหลังคาจะแคบนะครับผมเกือบจะชิดกันเลยบางจุดก็ชิดกันเลยเหมือนข้างหน้านะครับผมชิดกันเลยนะครับผมนี่ ครับตรงนี้เป็นพื้นทรายนะครับผมเป็นพื้นทรายเป็นพื้นหิน ที่ท่านใช้จอบเสียมปรับให้เรียบแค่นั้นนะครับผมนะไม่ได้เทปูนนะครับผม นี่ครับเป็นซอกหิน ข้างบนครับผมมีรากไม้มีเถาวัลย์เลื้อยลงมานิดหน่อยนะครับผม นะครับผมมองไปข้างหน้านะ เหมือนซุ้มทางเข้าวัดเลยนะครับผมนะ เป็นเป็นประตูและยอดข้างบนแหลมแล้วก็ได้ฉากได้มุมพอดีเลยนะครับผมเหมือนเมืองครับผมเหมือนเมืองเหมือนปราสาทหิน ตั้งแต่โบราณนะครับผมเหมือนมากๆเลยนะ นี่ครับผม คือขนลุกเลยอะเดินคนเดียวครับผม จริงๆนะ เดินคนเดียวในขนลุกเลย ตรงนี้ท่านทำเป็นเหมือนชั้นวางของนะครับผม เนี่ย ครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นประตูอีกประตูหนึ่งครับเป็นเหมือนประตูเลยนะจริงๆนะ เดี๋ยวพี่ทิดจะพาออกไปดูข้างนอกนะครับผมเนี่ย มีรอยแตกนิดหน่อยนะครับผมข้างบน เนี่ยรากไม้อย่างสวยเลยอะ เนี่ยมีเถาวัลย์ <laughs> เลื้อยลงมาเขาก็กระดุกกระดิกด้วยนะ โอ้ยเสียงนกเสียงไก่ป่า นี่ครับผม มาตรงนี้ท่านเทปูนนะครับผม นะเดินมาจะสุดถ้ำแล้วล่ะนี่ท่านก็จะเทปูนนี่ครับผม เห็นไหมมองช่องทะลุนะครับผมเหมือนซุ้มประตูวัดประตูเมืองเลยนะ เหมือนมากอุ้ยเขียด เขียดหรือกบ อ๋อ นึกว่ามีงูไล่กินเขา ตรงนี้ก็มีพระประธานนะครับผมโอ้โหขนลุกเลยครับ ขนลุกเลยเข้ามาจุดนี้นะครับผม เขียดเหมือนเขาหนีอะไร นี่ครับผม มีพระประธานอ่าเป็น เป็นโลหะนะครับแต่ไม่ใช่ทองเหลืองนะครับผมนะ นี่ครับผม ก็มีรากไม้นะครับผมบนเพดาน นี่ครับผมมีรากไม้ มีน้ำหยดนะครับผมมีน้ำหยดตลอด โอ้โห อ๋อตรงนี้ท่านก่อทำอะไรไม่รู้ครับผมท่านอาจจะทำเป็นห้องหรืออะไรสักอย่างนะ มีบาตรเก่าๆคว่ำอยู่ใบหนึ่งนะครับผม นี่นะ โอ้โหกบเขียดเยอะมากครับผมกบเขียดในถ้ำเยอะมากๆเลย ตรงนี้เหมือนห้องห้องหนึ่งนะครับผมเนี่ยก็ยอดแหลมอีกแล้วนะช่องทะลุนะจะเป็นยอดแหลมเหมือนจั่วบ้านอย่างนี้นะครับผม โอ้โหเขียด เขียดเยอะมากเลย นี่ครับเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับผม มีน้ำหยดนะครับผมปากถ้ำนะ น่ะเป็นเหมือนจั่วบ้านจั่ววัดเลยนะครับผมจั่วศาลาอย่างนี้นะ ทรงอย่างนั้นเลยนะครับผม ตรงนี้เงียบมากครับเงียบมาก ทั้งอยู่ในถ้ำด้วยนะแล้วก็ในพื้นที่ห่างคนด้วยนะครับผมนี่ครับผม สุดทางออกถ้ำนะครับจะมีบันไดนะครับผม บันไดสามขั้น โอ้ครับผม พอออกมาทางนี้ก็มีพระประธานองค์ใหญ่มากครับผม นี่ครับผม โอ้โหครับผมท่านมีศรัทธาเอาขึ้นมานะครับผม ซ้ายขวาก็มีพระโมคคัลลาสารีบุตรนะครับผม ครับตรงนี้เป็นหน้าถ้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวพี่ทิดจะพาเดินย้อนกลับเข้าไปในถ้ำอีกครั้งเพื่อไปทะลุอีกฝั่งนะครับผม เดี๋ยวพี่ทิดจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมที่นี่ถึงเหมือน เมืองบังบดโอ้โหนี่รากไทรครับอย่างสวย ตรงนี้เป็นประตูทางเข้านะครับผมถ้ามองออกมาจากถ้ำนะ มองออกมาหาแสงสว่างจะเหมือนจั่วศาลาวัดเลยนะมองออกมานะครับผม ตรงขวามือนะครับผมเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับผมเป็นพระประธานทองเหลือง โอ้โหไม่รู้ท่านเอาขึ้นมาได้ยังไงนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นหินหินก้อนหนึ่งที่แบบ เหมือนเสาอะไรสักอย่างเหมือน เหมือนหลักอะไรสักอย่าง หรือเหมือนเจดีย์นะครับผมเหมือนเจดีย์ที่ตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนะ นะแล้วก็ประตูทางเข้านี่ครับผมประตูทางเข้านะถ้ามองย้อนออกมาจากข้างในนะครับผมจะมองเหมือนจั่วศาลานะครับผมเนี่ยครับผม อาจจะมองเห็นช่องทะลุนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาเดินไปดู นะครับตรงนี้เป็นพระประธานนะครับผม เหมือนเมืองเก่าปราสาทเก่ายังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมนะ แล้วผู้ที่เดินเข้ามาเนี่ยนะครับผมจะรู้สึกโอ้โห ขนพองสยองก้าวเลยนะครับผมนะขนลุกเลยนะจริงๆนี่ครับผม ฝั่งนี้มีอองค์พระประธานนะครับผมที่พี่พาดูแล้วนะครับเมื่อกี้นะ มีน้ำหยดนะครับผมมีน้ำหยดตลอดนะในเพดานถ้ำนะครับผม เนี่ยครับผมตรงนี้เป็นหินที่ชิดกันนะครับข้างบนนะบนเพดานนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าในมุมกล้องมืดนะครับผม นี่ครับผม อ่ะมีกล่องยากันยุงด้วย นี่ครับผม นี่ครับ อุ้ย โอ้โหเขียดกระโดดชน <laughs> อ่านี่ครับเป็นร่องหินแตกนะแต่วันนี้ฟ้าครึ้มนะครับไม่มีแดดเลยนะครับผมนะ ไม่มีแดดเลย อืม ตรงนี้เป็นประตูนะครับผมนะเป็นประตูหนึ่งประตูแล้วนะ เราจะพาเดินไป เนี่ยครับผม กว้างอยู่นะครับผมกว้างนะกว้างพอสมควร ตรงนี้ก็เป็นโพรงหินนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านเอาไม้กวาดวางไว้นะครับเป็นที่วางไม้กวาดเวลาใครไปใครมาอยากจะปัดจะกวาดข้างในถ้ำอย่างนี้นะครับผมก็กวาดได้นะครับผมเนี่ย มีรากไม้แทรกออกมาจากหินนะครับผมเนี่ย บนเพดานถ้ำจะมีรากไม้ย้อยมาตลอดนะครับตลอดแนวนะ เป็นไม้นานาชนิดที่เขาเกิดขึ้นบนภูเขานะครับ เนี่ยครับผม มองมาทางนี้ก็เหมือนกันนะ ก็จะเหมือน มองผิวเผินนะครับถ้ามองไกลๆจะเหมือน ซุ้มทางเข้าวัดนะครับผมเนี่ย ทางนี้เป็นทางที่พิธีพาเดินเข้ามาตั้งแต่ที่แรกนะครับผมแล้วก็มีเถาวัลย์ มีเห็ด เกิดตามเถาวัลย์นะครับผม ตรงนี้เป็นอีกประตูหนึ่งนะครับผม ประตู จริงๆช่องนี้นะเป็นช่องที่ลมแรงมากๆนะเนี่ยครับผม เห็นไหมดูใน ในเงา แสงนะครับผม สองฝั่งเป็นหินนะครับผมแล้วก็มีจะมีแสง ข้างบนนะครับผม นี่ครับผม นะเป็นช่องทะลุทั้งสองฝั่งนะครับผม นู่นครับผมถ้ามองไปนะครับผมทางนั้นก็เป็นเหมือนซุ้มประตูทางเข้าวัดเข้าโบสถ์อะไรอย่างนั้นนะครับนะเหมือนจั่วศาลาอย่างนั้นนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอย่างนี้นะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมเป็นทางเข้าทางออกนะครับผม และตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง นะครับผม จุดนี้ลมแรงนะปกติลมเย็นมากช่องนี้นะครับเป็นเป็นทางผ่านของลมนะครับผม นี่ครับเป็นหิน มีรากไม้นะครับผม รากไม้รากไทรเลื้อยลงมาเยอะเลยนะครับผม ก็เป็นความสวยงามตามธรรมชาตินะครับผมนู่นข้างบนครับผม มีรากไม้เล็กๆห้อยย้อยลงมานะครับ เดี๋ยวพี่ทิดจะพาไปดูมุมข้างนอกนะครับผม อ่ะพอออกมาข้างนอกก็โอเค สว่างหน่อยอยู่ข้างในมืด <laughs> ครึ้มครับเนี่ยครับไม่มีแดดเลยนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่มีแดดเลยครับ เนี่ยครับผม เดี๋ยวนะพี่จะหามุมมอง ตรงนู้นนะครับผมเป็นหิน ที่ตั้งอยู่ติดกับพื้นนิดเดียวนะครับผมตรงนี้ครับผมเนี่ย เป็นเหมือนปราสาท เป็นเหมือนปราสาทราชวังนะครับผมแล้วก็นี่เป็นประตูทางเข้าครับผมเนี่ย ประตูแรกนะครับผมเป็นประตูแรกที่พี่พาเดินออกมาเมื่อกี้นี่ครับผม เนี่ยครับผม เป็นเหมือนประตูเข้าเมืองอีกเมืองหนึ่ง นะ พอเดินเข้าไปเนี่ยโอ้โหครับผมขนพองสยองเกล้าเลยนะ นะพี่ทิดจะเดินห่างๆนะ ให้มุมกว้างได้เห็นกว้างๆนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นประตูแรกนะเดี๋ยวเดินมาอีก นี่ครับผมนี่ นี่ครับผมภายนอกนะ สวยมาก โอ้โหลากลากต้นไทรยาวมากครับผม นะ นี่ครับผม สูงนะครับผมสูงราวๆก็ยี่สิบกว่าเมตรนะครับผมยี่สิบสามสิบเมตรนะครับผมสูงจากพื้นนะ อ่า หินหินความสูงของอ่าปราสาทหินตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับผมเป็นรากไม้เป็นเถาวัลย์เลื้อย นี่ครับผมเป็นแท่งหินอย่างนี้นะครับผมเป็นเหมือนตึกอะ ยาวมายาวมายาวมา อันนี้ก็มีร่องรอยทางเดินเก่าๆอยู่นะทางเดินเก่าแต่ ไม่มีใครเดินทางผ่านมาทางนี้หลายปีแล้วนะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นเหมือนอีกประตูหนึ่งครับผม นี่ครับ เป็นประตูอีกประตูหนึ่งเหมือนประตูเข้าเมืองคือ ประตูนี้ กับประตูทางโน้นนะครับผมประตูเป็นช่องประตูซ้ายขวา แล้วก็ ข้างในก็เป็นปล่องทะลุอีกนะครับผมนะ ครับผม มีที่สุดซ้ายขวาแล้วก็ประตูหน้าสองประตูอ่ะนะ ประตูหน้าสองประตูซ้ายขวาแล้วก็ทะลุหัวท้ายอย่างนี้นะครับผม ทะลุหัวท้ายแล้วก็ประตูหน้าซ้ายขวานี่ นะ แต่ทางเดินรกครับอพอเดินมา อ่ะพี่ทิดจะเดินออกมาทางนี้นะจะได้เห็นมุมมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง นะครับผม เนี่ยครับผม ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเจดีย์หิน ที่อยู่ หัวท้ายของ ปราสาทหลังนี้หรือว่าถ้ำผาปล่องฟ้าแห่งนี้นะครับผมนี่ครับผม เป็นเหมือนเจดีย์หินนะ คือตรงนี้นะเป็นคล้ายๆดอกเห็ดนั่นแหละครับผมนะเป็นเหมือนดอกเห็ด แล้วฝั่งทางนู้นก็เป็น หิน ยู เอฟ โอ เมื่อกี้ที่พี่พาดูหรือว่าหินคางคกนะก้อนเดียวกันนั่นแหละแต่คนละมุมมองไงมองคนละฝั่งนะครับผมคือเขาจะมีหินอย่างนี้ตั้งอยู่หัวท้ายนะ พี่ทิดเลยว่าเออเหมือนเมืองเหมือนปราสาท ปราสาทหินโบราณอย่างนี้นะครับผมนี่ นี่ครับทางเขาทำอีกที่หนึ่งจุดหนึ่ง ก็มีพระประธานองค์ใหญ่นะครับผม โอ้โหครับผมสวยมากนะ เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ได้ เยี่ยมที่สุดนะ หาวิเศษมากนะครับผมนะ นี่พิทิศพาเดินย้อนกลับนะครับผม มองมุมข้างนอกนะครับผม เนี่ยครับผมเป็นประตูหนึ่งนะประตูหน้านะครับผม ประตูหน้าแล้วก็ทะลุหัวท้ายอีกนะโอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ ตอนพิทิศมาครั้งแรกนะโอ้โหขนลุกเกลียวเลยครับผม นี่ครับผมเป็นรากไม้ที่หยั่งลงมานะ เต็มไปหมดเลยครับผมเนี่ย นี่ครับผมเป็นเหมือนม่านนะม่านรากไม้เลยนะ เต็มไปหมดเลย พิทิศก็จะได้พาเดินกลับแล้วนะครับผม นี่ครับผมอีกจุดนะครับผมที่มีพระพุทธรูปนะครับผม พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่มากนะ ก็ไม่ทราบว่าท่าน เอาขึ้นมาบนเขาแล้วเอาเข้ามาในถ้ำได้ยังไงครับผม นี่ครับผมทางเขาก็ แคบๆนะครับผม เป็นทางเดินแคบๆเข้ามา ครับวันนี้พี่ทิดก็พาพามาเที่ยวชม สำนักสงฆ์ภูถ้ำพระผาปล่องฟ้า คิดว่าทั่วนะครับผมนะ คิดว่าทั่วแล้วทีนี้พี่ทิดก็จะได้พาเดินกลับนะครับผมนะ จะพาเดินกลับ สุดยอดเลยหินก้อนนี้ครับ <laughs> คือเขาตั้งอยู่นิดเดียวไงนี่ โอ้โห นะ หินก้อนนี้ก็เหมือนกันนะแต่มีหินก้อนนี้บังไงก็เลยมองไม่ชัดนะ นะหินก้อนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย นี่ครับผมก็เป็นเหมือนดอกเห็ดนะ สวยครับสวย เป็นความงามตามธรรมชาตินะ มองอีกมุมนี้เนี่ยเหมือนคางคก <laughs> ครับเหมือนคางคกมากมากเลยนะ นี่ฮะดอกดอกอะไรไม่รู้ดอกเหลืองๆนี่เยอะเลยครับผมนี่ เนี่ยครับผม เยอะเลยนะขึ้นเป็นกลุ่มเลยนี่ครับผม ตรงนี้เป็นสวนเขาด้วยล่ะ <laughs> เยอะมากนะครับผม อ๋อตรงนี้ครับผม อ๋อตรงนี้เป็นบ่อหิน อ่าอาจารย์ท่านบอกอยู่นะแต่พี่ ลืมไปครับผมก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละนะ ท่านบอกว่าบ่อนี้นะเป็นบ่อเป็นบ่อหินนะครับเป็นบ่อหินแต่มีน้ำตลอดปีนะครับผมเนี่ยบ่อเนี้ย นะครับผม มีขันด้วยนะตรงนี้นะมีขันด้วย แต่พี่จะตักน้ำ อ๋อน้ำค่อนข้างเป็นสีใบไม้นะครับผมนะเป็นสีเหมือนชานะครับผม อ่าเพราะว่า ใบไม้เขาหล่นใส่ฤดูแล้งนะครับผมนู่นรากไม้ รากไม้อย่างสวยเลยครับผม นะ อาจารย์ท่านบอกว่าเป็นบ่อเป็นบ่อหินที่มีน้ำตลอดปีนะครับผม ตอนนี้เป็นต้นไทรเล็กๆนะครับผม นะ เป็นรากต้นไทรนะครับผมที่หยั่งลงในบ่อนะครับผม โอ้โหเป็นบ่อที่สวยครับนะ เนี่ยครับผม เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะ บางจุดบนภูเขาที่สูงและห่างไกลผู้คนก็ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีบ่อน้ำหรือว่ามีน้ำทั้งปีอย่างนี้นะครับผม ก็แปลกเหมือนกัน <laughs> โอ้โหต้นอะไรเนี่ย ต้นใหญ่มากครับ พาเดินมารับลมตรงนี้ครับ แต่ไม่ลมละ <laughs> เดินมาเที่ยวนี้ไม่ลมละ แต่ก็เย็นครับจุดนี้เป็นจุดที่เย็นนะ อ๋อ ครับมายืนจุดนี้เย็นสบายมากๆเลย อ่าที่จริงตรงนี้มีอ่างเก็บน้ำนะครับผม แต่ทีนี้ต้นไม้มันบัง อ่าหรือไม่ก็ต้องไปขึ้นยอดเขาอีกมุมครับผมแต่ว่า อ่าพี่ทิดไปไม่ไหวครับผม <laughs> ต้องเดินอ้อมไปไกลไง ต้องเดินอ้อมไปไกลพี่ทิดเลยโอ้ พาดูแค่ผาปล่องฟ้านะครับผมนะ โอ้โหนี่ครับผม กล้วยไม้ ที่เขาเกิดเป็นกลุ่มนะครับผมสวยมากครับผม ต้นอะไรต้นไทรหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ครับผม แต่เป็นโพรงนะเป็นโพรงแล้วก็มีกล้วยไม้ขึ้นนะครับผมสวย นี่ครับ ธรรมชาติสุดสวยนะครับตรงนี้นะ อ่ะมาตรงนี้ได้กลิ่นอีกแล้ว ได้กลิ่นหอมนะครับผม พี่ทิดอาจจะไปเหยียบว่านหรืออะไรเขานะครับผมนะ ถึงมีกลิ่นหอมมากเลยนะ แต่ตรงนี้เป็นต้นว่านนะ แถวๆนี้หรือเปล่าเนี่ย อาจจะมีว่านอะไรครับตรงนี้นะที่พี่ทิดยืนอยู่เนี่ยครับผม จะส่งกลิ่นหอมมาก โอ้มีลมมาแล้วครับผม นะดูใบไม้ครับผม ดูใบไม้ไหวติ้งแล้วโอ้ เย็นสบายครับ วันนี้พี่ทิดก็พา เที่ยวชมภูถ้ำพระผาปล่องฟ้าก็คิดว่า ครบนะครับครบแล้วก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับผมนะ โอ้บรรยากาศดีครับพามารับลมครับผม พามารับลมตรงหน้าผาตรงนี้นะครับผม เย็นมากๆเลยครับผม เห็นวิวได้ไกลนะครับผม โอ้โหสุดๆไปเลยนะตรงนี้นะ สุดๆไปเลยสวยมากครับเป็นวิวที่สวยนะ ถ้าไม่ได้อ่าถ้าได้มาดูกับตาเนี่ยจะสวยยิ่งกว่านี้นะครับผม <laughs> แต่วันนี้นะครับพี่ทิดก็ต้องลาไปก่อน เอาไว้โอกาสหน้านะครับผมถ้าพี่ทิดได้ไปเจอถ้ำเงื้อมผาป่าเขาตรงไหนที่น่าสนใจ ที่น่าแนะนำให้ครูบาอาจารย์ไปพักไปภาวนาได้ พี่ทิดก็จะได้นำเสนอมาให้ได้รับชมกันในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพี่ทิดขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับรอติดตามชมนะครับว่าพี่ทิดจะพาไปเที่ยวไหนครับผม นี่ครับทางลง ทางเดินลงค่อนข้างชันนะครับผม ชันแล้วก็ดิ่งมากๆด้วย แต่ดีมีลมหน่อยนะ มีลมโชยผ่านตลอดทางเดิน